เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.
วิษณุยันร่างพรบคุ้มครองบุคลากรทางการแพทย์ไม่ถึงขั้นระดับสูงฝ่ายการเมืองไม่มีผลเทียบเท่าพรก.นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีการออกพระราชกำหนดคุ้มครองบุคลากรทางการแพทย์ว่าเรื่องนี้รัฐบาลจะดำเนินการเสนอเป็นร่างพระราชบัญญัติแทนยืนยันว่ารายละเอียดการคุ้มครองจะไม่ถึงขั้นระดับสูงหรือฝ่ายการเมืองอย่างที่ทุกคนกังวลกันและพระราชบัญญัติฉบับนี้จะมีสถานะเทียบเท่ากับพระราชบัญญัติควบคุมโรคติดต่อเท่านั้นไม่มีผลเทียบเท่าพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างที่เป็นกังวลกันค่ะส่วนจะต้องมีการปรับปรุงพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินเพิ่มเติมหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับคณะกรรมการกฤษฎีกาเป็นผู้พิจารณาส่วนตัวมองว่าการออกพระราชบัญญัติก็เพียงพอแล้วแต่ยอมรับว่าพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินในมาตรา 17 คุ้มครองเฉพาะการต่อสู้การกระทำผิดกฎหมาย ที่ไม่ได้มีฝ่ายตรงข้ามเช่นเรื่องภัยธรรมชาติภัยโรคระบาดพร้อมยืนยันว่าการทำหน้าที่ของฝ่ายปฏิบัติไม่ได้มีความน่ากลัวอย่างที่กังวลกันเพราะหากทำหน้าที่ปกติก็ได้รับการคุ้มครองอยู่แล้วเพียงแต่ที่มีการออกกฎหมายเพิ่มเติมก็เพื่อสร้างความเชื่อมั่นเพิ่มเติมเท่านั้นค่ะ นอกจากนี้นายวิษณุเปิดเผยว่าสำหรับการคุ้มครองบุคลากรทางการแพทย์นั้นตามขั้นตอนกระทรวงสาธารณสุขต้องประกาศระบาดของโรคระบาดร้ายแรงก่อนจากนั้นคณะรัฐมนตรีจะพิจารณาเพื่อออกเป็นประกาศฉุกเฉินด้านสาธารณสุขอีกครั้งเพื่อให้การคุ้มครองเป็นไปตามพระราชบัญญัติคุ้มครองบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งไม่ต้องขึ้นอยู่กับพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินอีกต่อไปและย้ำว่าการคุ้มครองเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์เท่านั้นไม่เกี่ยวกับงานด้านความมั่นคงแต่อย่างใดค่ะ ต่อกันที่สุทินรับฝ่ายค้านถูกใช้เป็นเครื่องมือเลื้อยขากันเองในพลังประชารัฐยืนยันพร้อมที่สุดในการซักฟอกมุ่งปมแก้โควิดทุจริตค่ะ นายสุทินคลังแสงประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้านกล่าวถึงการประชุมอภิปรายไม่ไว้วางใจในวันนี้ว่าฝ่ายค้านพร้อมที่สุดกว่าทุกครั้งโดยการอภิปรายจะเริ่มที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขซึ่งจะอภิปรายนานเกือบ3วันจากนั้นจะอภิปรายนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายชัยวุฒนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม สำหรับเนื้อหาการอภิปรายจะเริ่มที่เรื่องการแก้ปัญหาโควิด-19 เศรษฐกิจ และจะเป็นเรื่องทุจริตอื่นๆ พร้อมตั้งข้อสังเกตถึงตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดวันนี้ว่าจะลดลงอย่างมาก หากฝ่ายค้านยืดการอภิปรายออกไปอีก1อาทิตย์ คาดว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อจะเป็นศูนย์ ทั้งนี้นายอนุทินยังยอมรับว่าฝ่ายค้าน ขออภัยค่ะทั้งนี้นายสุทินยังยอมรับว่าฝ่ายค้านอาจถูกใช้เป็นเครื่องมือในการอภิปรายครั้งนี้ในการเลื่อยขากันเองภายในพรรคบางพรรค เพราะอาจมองตรงกันว่าใครเป็นจุดอ่อนก็มีการนำไปจัดการภายในได้ค่ะ ปิดท้ายกันที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเผยผู้ประกันตนมาตรา 39 40 ใน 13 จังหวัดได้เยียวยา 5,000 บาทเพิ่มอีก 1 เดือน แนะเช็คสิทธิ์ที่ www.sso.go.th ค่ะ นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยถึงผลการประชุมครม.เมื่อวันที่ 30 สิงหาคม 2564 ว่าครม.มีมติเห็นชอบปรับกรอบวงเงินโครงการเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา 39 และมาตรา 40 ที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการควบคุมสูงสุดและเข้มงวดใน 29 จังหวัด โดยขยายกรอบวงเงินเพิ่ม 44,314 ล้านบาท เป็นจำนวน 77,785 ล้านบาท จากเดิมที่เคยอนุมัติไปแล้ว 33,471 ล้านบาท ตามที่กระทรวงแรงงานและสำนักงานประกันสังคมได้เสนอเมื่อวันที่ 26 สิงหาคม 2564 แล้ว ทั้งนี้คณะรัฐมนตรียังเห็นชอบให้ขยายการให้ความช่วยเหลือแก่กลุ่มเป้าหมายที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดโควิด-19 ในพื้นที่ 13 จังหวัด คือกรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร ปัตตานี ยะลา นราธิวาส สงขลา ฉะเชิงเทรา ชลบุรี และอยุธยา ซึ่งก่อนหน้านี้ได้รับสิทธิ์เยียวยาไปแล้ว 5,000 บาทต่อคน จะได้รับสิทธิ์เยียวยาเพิ่ม 5,000 บาทต่อคนอีก 1 เดือน รวมเป็น 2 เดือน โดยมีผู้ประกันตนใน 13 จังหวัดได้รับสิทธิ์ในครั้งนี้จำนวน 6,171,082 คน รวมเป็นวงเงินทั้งสิ้น 67,110 ล้านบาท 820,000 บาท ทั้งนี้การอนุมัติจ่ายเงินในรอบที่เพิ่มนั้นจะดำเนินการภายในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ค่ะ จบการเสนอข่าว 11:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.